หวยก็จะออกแล้วครับพี่น้องจ๋าวันที่สิบเจ็ดนี้ กำลังนอนอยู่ดีๆหงายขึ้นมาครับพี่น้องจ๋านั่งนอนเปครับพี่น้องจ๋าพอแล้วมันนี่ ตายแล้วค่ะ นี่มาบักกระพริบตาแล้วมันนอนมันยึงจะเอี้ยท่านี้ <laughs> ตกใจหมดแฮนี่ โอ้หวยออกกันอย่างพอกันเองเนอะตกโต แต่คืนนี้ฮ้องกี่เตื้อน่ะหกเตื้อวันก่อนนี่เจ็ดเตื้อ วันนี้ดักแซบ <laughs> ตายแล้วก็ป้าเธอเอ็นดูมันอ่ะตายแล้วครับผมปากกล้าเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้เคลียร์ก่อนเอาไม้เคลียร์ดีกว่า เอาไม้เคลียร์มันดีกว่า อืม อืมเอาไม้อืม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 ดูพอแล้ว ตกโตตัวลายจะเป็นจะได้เวลามันทำไมถ้ามันแข็งแรกๆมันไม่แข็งแล้วครับพี่น้องจ๋า มันตายแล้วยังเนี่ย พอแล้ว โอ้ย โอ้ย ตายแล้วเพราะว่ามันกระด้างเลย <laughs> อ่านี่เบยตามนี่ อันนี้กิจะกึกกึกกึกเออเอออีทางเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้าอาคัตโมยุทธนาทองดีขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่น้องตกโตตัวนี้ตัว ตายแซบ <laughs> เพื่อน